ถึงแล้วห้องพัก นอนได้สามคนเนี่ยเพราะมันเป็นเตียงสองชั้น มาถึงก็ฝนตกเลย Hello, say hi.
Hei!
<laughs>
Og opp med datamaskinen med en gang. <laughs> Ikke sant?
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำสิ อืม ห้องน้ำก็ดูสะอาดสะอ้านดีอยู่
Jeg tror det.
เตียงเหมือนกับสั้นจังเลย เป็นโรงแรมเล็กๆในเมือง ลูกัน ในหุบเขา
Men dette er Gaustablikk.
เอียนกลางทิน
Gaustablikk heter det.
แก้วตาบริก
Mm.
โอเค
Gaustablikk, ja. Det er like ved uh, Gaustatoppen. Der kan du se bildet. De går opp til Gaustatoppen.
วูร
Det er på veggen.
อ๋อ
Mm.
อันนี้คือเอ่อภาพของ เอ่อ บนสุดของ ของเขาลูกนี้ว่าเหตุตะเดียนเอียนกลางทิน แก้วตะ
Gaustatoppen.
แก้วตะทบเป็น
Det er det fjellet som er ett tusen åtte hundre meter høyt.
อืม
Ikke sant? åtte hundre.
Ett tusen åtte hundre
Ja.
คือสูงจากน้ำทะเลหนึ่งพันแปดร้อยเมตร อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คงไม่ได้ขึ้น เพราะว่าพรุ่งนี้อากาศไม่ค่อยดี ฝนตกขึ้นไปก็จะมองไม่เห็นอะไร คงจะขึ้นวันอาทิตย์ แต่ว่าไม่ได้เดินอย่างเขานะคะ ป้าจะขึ้นรถไฟไป เดี๋ยวค่อยเจอกันวันอาทิตย์อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนเหนื่อยมากเลย